น้องข้าวหอมลูกชายตั๊กบงกชเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงนางแบบสาวชื่อดังตั๊กบงกชและสามีอย่างเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลเพราะว่าบ้านนี้น่ารักและอบอุ่นมากๆแถมยังมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดด้วยต้องบอกเลยว่าลูกชายอย่างน้องข้าวหอมก็ได้กลายมาเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตไปด้วยแล้วเพราะว่าหน้าตานั้นถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆเลยซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเพอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มไปแล้วเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะล่าสุดคุณแม่คนสวยก็ได้ออกมาอวดภาพความน่ารักตอนที่พาน้องข้าวหอมไปทานอาหารที่ญี่ปุ่นหลังเรียนออนไลน์เสร็จในแคปชั่นว่าวันของข้าวหอมครับแฮชแท็กเรียนออนไลน์เหนื่อยแม่พามาเลี้ยงปลอบใจทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยล่ะค่ะคุณแท็กสวยมากๆ เอฟ ซี ตลอดไปค่ะเป็นหนุ่มแล้วดีใจด้วยครับน่าทานค่ะดูแล้วน้ำตาไหลยิ่งโตเหมือนแม่นะคะเนี่ยน้องข้าวหอมเป็นหนุ่มเหมือนคุณแม่แล้วล่ะค่ะ งานนี้ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยบางคนก็เข้ามาทักว่าโตเป็นหนุ่มแล้วในขณะที่หลายคนก็บอกว่ายิ่งโตหน้ายิ่งถอดแบบเหมือนแม่ตั๊กมาเป๊ะๆเลยแหมเหมือนจริงอะไรจริงอ่ะเนาะเหมือนกับแม่ตั๊กในเวอร์ชันของผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโตแล้วจะมีโอกาสได้เข้าวงการตามบันเทิงรอยคุณแม่หรือเปล่าเพราะว่าคุณแม่นั้นก็เคยทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือนางแบบแถมยังเคยทำเบื้องหลังอย่างกับการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์มาแล้วด้วยเรียกได้ว่าสวยเก่งครบเครื่องสุดๆเลยล่ะค่ะซึ่งงานบ้านการดูแลคุณสามีและลูกๆก็สามารถทำได้ดีไม่ตกขาดบกพร่องนอกจากนี้ยังเป็นไอดอลหรือต้นแบบของสาวๆในเรื่องการแต่งตัวและออกกำลังกายอีกด้วยล่ะค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นดูแลตัวเองดีมากๆและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจนกลับมามีหุ่นที่เป๊ะ firm ได้อย่างทุกวันนี้